นาคน้อยขอบใจทำให้ยาจกได้ขุมทรัพย์ ชีวิตพลิกกลับจากหน้ามือเป็นหลังมือ อื้อหือเป็นเศรษฐีโดยไม่ทันตั้งตัว สันชายกำพร้าผู้ยากไร้อาศัยอยู่ตัวคนเดียว กระท่อมไม้ที่เก่ารอวันจะผุพัง แต่ละวันนั้นเขาจะรับจ้างทำไร่ทำสวนอย่างขยันหมั่นซื่อตรง หญิงสาวในละแวกนั้นมักจะดูถูกเหยียดหยามสันอยู่เป็นประจำ เนื่องจากสันนั้นเขายากจน สันรับจ้างสู้ทนมาตลอดไม่หวั่นต่อโชคชะตาจนวันหนึ่งที่สันได้รับจ้างขุดดิน เขาได้ขุดดินไปถูกหินสีดำ ที่แท้มันคือไข่ใบใหญ่สีดำ ด้วยความสงสัย สันจึงนำมันไปไว้ในบ้าน เศรษฐีในละแวกนั้นรู้ข่าว จึงอยากได้ไข่ใบใหญ่นั้นมากิน เขาจึงไปขอซื้อไข่ใบใหญ่กับสัน ด้วยการเอาทองคำไปแลกแต่สันนั้นก็ไม่ยอมขาย เพราะเขารู้สึกมีความผูกพันกับไข่ใบนั้นมาก ชาวบ้านในละแวกนั้นต่างพากันนินทาว่าร้ายสัน มันเป็นบ้าแค่ไข่ใบเดียว ทำไมไม่ยอมแลกกับทองคำ ที่จริงไข่ใบนั้นมันคือไข่พญานาคสีดำ เป็นตระกูลนาคกันหาโคตมะที่มีขุมทรัพย์มากมายมหาศาล เวลาผ่านไปไข่ใบนั้นก็แตกตัวออกมาเป็นพญานาคตัวน้อยสีดำ สันตกใจไม่รู้จะทำยังไง เขาจึงพูดกับนาคน้อยไปว่า ท่านเป็นนาคเราเป็นมนุษย์ ท่านจงกลับไปที่ของท่านเถิด เราอยู่ด้วยกันไม่ได้ นาคน้อยจึงบอกสันไปว่า ข้าไม่ยอมไปไหนทั้งนั้น ข้าสามารถทำให้เจ้ามั่งคั่งร่ำรวยได้เจ้ารู้ไหม สันนั่งนิ่งไม่พูดอะไรทันใดนั้นนาคน้อยก็ร่ายเวทวิชาสร้างปราสาทสีทองขึ้นมาให้สันพรั่งพร้อมด้วยหีบสมบัติมากมาย นาคน้อยบอกกับสันไปว่าพ่อของเราเป็นนาคเฝ้าสมบัติเจ้าจงรับเอาสมบัตินี้ไปข้าขอบใจเจ้ามากที่เจ้ามีเมตตาในครั้งก่อนไม่ยอมเอาข้าไปแลกกับทองคำจากนั้นนาคน้อยจึงหายตัวลาจากสันไปเช้าวันใหม่ชาวบ้านต่างตกตะลึงใจในปราสาทสีทองซึ่งก็เป็นบ้านใหม่ของสันหญิงสาวที่เคยดูถูกสันก็กลับมาพูดจาดีจากหน้ามือเป็นหลังมือชีวิตของสันพลิกกลับจากยาจกสู่เศรษฐีแต่เขาก็มีจิตใจงดงามตามมาด้วยชอบทำบุญสุนทาน